What the hell วันมันนอนเลย
ใช่
แย่แล้ว อันนี้คืออะไร ไม่มีเสียงน้ำเยอะ น้ำจะนำเหรอ
ไม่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 
อุ้ย Look at the license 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 แปลว่าอะไรอะเนี่ย
วิทยาศาสตร์ <laughs>
เออไม่ใช่ อุ้ยมีไฟฉาย มีน้ำด้วยเนี่ย กินได้เหรอ ไม่มีขวดเดียวอ่ะ อ้าว แปลดิเนี่ย
Oh, I don't know. มันอาจจะแปลว่า
license
วัชพืชอยู่ใต้ดิน
What the hell? บ่มีอ่ะทำไม รถมันเหมือนจริงจังวะ ทำยังไงอ่ะรถยังไงรถแบบเนี้ยทำยังไง มองไม่เห็นป้ายทะเบียน ทะเบียนไหนอะ อะไรอ่ะเนี่ยนี่อะไรอ่ะ ผงเลือดเหรอ่ะหรืออะไร
มีเลขอีกไหม เลขบอกใบ้
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
63
ตำรวจ
โอ้เชนหมู ประตูเปิดแล้ว
มาอย่าง
302
What เอาไฟฉายด้วยอันนี้คืออะไรบุ้ง